รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ ประจำวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2567 อยู่กับดิฉันดลฤดีชัยสมบัตินะคะ วันนี้ก็ เจอกันคนเดียวนะคะ เพราะว่าคุณกัญญาเลขวัฒนะติดภารกิจสำคัญนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เรามีข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆมาฝากเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ช่วงนี้มีข่าวใหญ่จากทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนาะ เรื่องของการไปลงนามสัญญาซื้อขายก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ลงนามกันรัวๆเลยต้องใช้คำนี้นะคะ เพราะว่าบริษัทปตท.ค้าสากลจำกัดหรือว่า PTTT นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของปตท.เนี่ย เขาก็มีการไปลงนามสัญญาซื้อขาย LNG เนี่ยกับโอมาน LNG LLC ในปริมาณ 300,000 ตันต่อปี ระยะเวลาสัญญาก็ 5 ปีนะคะ ตั้งแต่ปี 2568 ถึง 2572 แล้วหลังจากนั้นถัดมาอีก 2 วันนะ ก็บริษัทปตท.ค้าสากลเนี่ยก็ได้ไปลงนามสัญญาซื้อขาย LNG ระยะยาวร่วมกับ Brunei LNG Sendirian Berhad นะคะ หรือว่า BLNG ก็เป็นระยะเวลาสัญญา 5 ปีเหมือนกันนะ ตั้งแต่ปี 2568 ถึง 2572 นะคะ ลงนามกันรัวๆเลย แสดงว่า ตอนนี้เนี่ยก็ราคาน่าจะดีนะ ถ้าดูแบบนี้แล้ว เพราะว่าราคา LNG ในตลาดโลกช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนักนะ ก็น่าจะเป็นโอกาสในการที่จะไปพูดคุยเรื่องสัญญาแล้วก็ลงนามซื้อขายกัน แต่จริงๆเนี่ยการซื้อขาย LNG กันเนี่ยไม่ใช่แบบพูดคุยกันวันสองวันแล้วก็ลงนามได้เลยนะ เขาก็ใช้ระยะเวลากันพอสมควรนะ ยาวนานพอสมควรกว่าจะตกลงกันได้นะคะ แล้วราคา LNG เนี่ยมันก็ เพิ่มขึ้นลดลงตลอดเวลาตามปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นในตลาดโลกนะคะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าการที่ปตท.มีสัญญา LNG ซื้อขายระยะยาวมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดโอกาสแล้วก็เสริมศักยภาพด้านการค้าระหว่างประเทศของปตท.แล้วก็ตลอดจนรองรับการเติบโตของตลาด LNG แล้วก็มีความพร้อมสู่การเป็นศูนย์กลางการซื้อขายของ LNG ในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะคะ ทีนี้ ก่อนหน้านี้ปตท.เนี่ยไปเซ็นสัญญาซื้อ LNG เนี่ยมีหลายสัญญาเลยนะ มีหลายสัญญาเลย คือจริงๆอ่ะสัญญาแรกเนี่ยก็ไปเซ็นกับกาตาร์แก๊สนะคะ อันนี้นานและหลายปีและเป็นสัญญาแรกๆเลยนะคะ ซื้อ LNG ในปริมาณ 2 ล้านตันต่อปี แต่ตอนนั้นน่ะสัญญามีอายุสัญญาถึง 20 ปีนะคะ แล้วก็เริ่มรับ LNG ตั้งแต่ปี 2558 เป็นต้นมาเลย อันนั้นถือเป็นสัญญาซื้อขาย LNG ระยะยาวฉบับแรกของประเทศไทยเลยนะ แล้วหลังจากนั้นถัดมาอีกหลายปีพอสมควร ต้องใช้คำว่าอีกหลายปีพอสมควรนะคะ ก็ไปมีสัญญาซื้อขาย LNG กับ Shell Eastern Trading PTE นะคะ แล้วก็บริษัท BP Singapore PTE Limited ด้วย อันนี้ก็เป็นสัญญาซื้อขายระยะยาวเหมือนกัน ปริมาณก็รายละ 1 ล้านตันต่อปี ก็เริ่มนำเข้าในช่วงปี 2560 ถึง 2561 ได้มั้งคะตอนนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ ถัดมาอีกก็ไปมีสัญญาซื้อขาย LNG กับปิโตรนัสของมาเลเซียด้วยในปริมาณ 1.2 ล้านตันต่อปี ก็นำเข้าตั้งแต่ปี 2562 มานะคะ หลังจากนั้นก็ทิ้งเวลาไปอีกหลายปีพอสมควรเลย ก็ไปลงนามสัญญาซื้อขาย LNG กับบริษัท Corpus Christi Liquefaction LLC นะคะซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของCheniere Energy เป็นบริษัทพลังงานจากสหรัฐอเมริกาในปริมาณ1ล้านตันต่อปีอันนั้นก็ระยะเวลาสัญญาก็20ปีนะคะแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้เริ่มส่งมอบแต่จะเริ่มทยอยส่งมอบตั้งแต่ปี 2569 เป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้น แสดงว่าโอมานกับบรูไนเนี่ยจะส่งเข้ามาก่อนเพราะว่าระยะเวลาสัญญาเนี่ยตั้งแต่ปี 2568 ก็คือปีหน้าเป็นต้นไปจนถึงปี 2572 นะคะ นั้นโอ้โหตอนนี้ปตท.ก็มีปริมาณรวมนะซื้อขาย LNG ก็เกินกว่า6ล้านตันไปแล้วนะคะ ก็แน่นอนแหละมัน เป็นอะไรที่เราต้องสร้างความมั่นคงในระบบพลังงานเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยใช้ก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าค่อนข้างที่จะมากนะคะ แล้วปริมาณก๊าซในอ่าวไทยของเราเนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆปริมาณก๊าซทางฝั่งเมียนมาเองเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆแล้วเมียนมาเองเนี่ยก็ไม่เปิดสัมปทานใหม่ในการที่จะขายก๊าซออกนอกประเทศนะคะดังนั้น สัญญาที่มีอยู่เนี่ยมันก็จะทยอยลดน้อยลงไปเรื่อยๆนั้นการนำเข้า LNG มาทดแทนเนี่ยจึงมีความสำคัญและปตท.ก็เลยต้องทยอยเซ็นสัญญานะคะเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานในประเทศไทยแล้วก็มองโอกาสด้วยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าในอนาคตเราอาจจะเป็นฮับLNG Hub ก็ได้ที่มา trading LNG ในภูมิภาคนี้นะคะก็รอดูต่อไปตอนนี้กำลังจับตาดูมากเลยเนี่ยว่าเดี๋ยวจะมีการไปเซ็นสัญญากับรายไหนเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะเมื่อก่อนเนี่ยก็หลายปีก่อนหน้านี้ก็มีบริษัทลูกใช่ไหมบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนเนี่ยเขาไป ลงทุน ในแหล่งก๊าซที่ประเทศโมซัมบิกจำได้ละอันนี้นานมาแล้ว แล้วแหล่งก๊าซตรงนั้นเนี่ย คือเป็นแหล่งที่ใหญ่มากแล้วก็มีแผนที่จะทำ LNG เพื่อส่งออกไปต่างประเทศแล้วประเทศไทยเองเนี่ยก็มีแผนนะเจรจาที่จะแบบนำเข้า LNG จากโมซัมบิกมาด้วยแต่ทีนี้เนี่ย เนื่องจากว่าโมซัมบิกเนี่ยพัฒนาได้ช้าแล้วก็ยังมีปัญหา ภายในด้วยนะคะแล้วก็เมื่อปี2ปีก่อนเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่า มีการก่อความไม่สงบภายในประเทศก็ทำให้โครงการ LNG เนี่ยชะลอไปตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะเริ่มกลับเข้าไปพัฒนาโครงการได้แล้วเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็ล่าช้าออกไปนะคะสัญญา เรื่องที่เคยคุยกับปตท.ว่าจะนำเข้า LNG จากโมซัมบิกก็ยังไม่เกิดเป็นรูปธรรมนะคะก็ต้องรอดูต่อไปนะคะ ไปกันที่บริษัทลูกกันมั่งที่บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC นะคะก็มีรายงานข่าวออกมาบอกว่าบริษัท Vencolex France SASU แล้วก็บริษัท Vencolex TDI SASU ซึ่งเป็นบริษัทย่อยทางอ้อมของ GC เนี่ยได้ยื่นคำร้องต่อศาลแพ่งเมืองลียงประเทศฝรั่งเศสเพื่อที่จะขอเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงโครงสร้างทางธุรกิจในชั้นศาลตามกฎหมายของฝรั่งเศสซึ่งทางศาลเองเนี่ยก็ได้รับคำร้องในการเข้าสู่กระบวนการแล้วนะคะก็คาดว่ากระบวนการดังกล่าวเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วในระหว่างกระบวนการเนี่ยบริษัทดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงดำเนินธุรกิจตามปกตินะคะเพื่อที่จะส่งมอบสินค้าให้แก่ลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง แล้วทาง GC เองเนี่ยแล้วบริษัทย่อยเนี่ยก็จะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การดำเนินงานในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ ไปกันที่กระทรวงพลังงานกันบ้างคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยก็บอกว่าเตรียมจะเสนอคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.ในการพิจารณาตรึงราคาก๊าซหุงต้มภาคครัวเรือนนะคะหรือว่า LPG ที่423 บาทต่อถัง15 กิโลกรัมออกไปอีก3เดือนนะจนถึงวันที่31 ธันวาคมปีนี้เลยจากเดิมเนี่ยมาตรการเนี่ยจะสิ้นสุดวันที่30 กันยายนปีนี้นะคะก็ต่ออายุออกไปอีก3เดือนส่วนเรื่องของ ราคาดีเซลที่ตอนนี้มีการกำหนดเพดานราคาขายปลีกในประเทศอยู่ให้ไม่เกิน33บาทต่อลิตรเนี่ยก็ต้องรอให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ยมาทำการพิจารณานะคะอันนี้นี่มาตรการจะสิ้นสุดวันที่31ตุลาคมนะยังพอมีเวลาอีกประมาณสัก1เดือนครึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของ การทำงานของกระทรวงพลังงานนะตอนนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าขมักเขม้นกันมากในการที่ร่างกฎหมาย3ฉบับนะที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทั้งหมดเลยในการที่จะสร้างความเป็นธรรมในภาคของพลังงานให้ประชาชนเข้าถึงพลังงานและราคาพลังงานเนี่ยอยู่ในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะคะซึ่งฉบับแรกเนี่ยก็คือร่างกฎหมายกำกับดูแลการประกอบกิจการน้ำมันอันนี้ทำร่างเสร็จแล้วตรวจทานเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะก็รอนิดนึงรายละเอียดเนื้อหาเนี่ยก็การปรับราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศเนี่ย จะกำหนดให้ทำได้เดือนละ1ครั้งนะจากทุกวันนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะดูราคาเฉลี่ยเนี่ย3วัน7วันอะไรแบบนี้นะคะราคาขึ้นลงแล้วก็ปรับเลยแต่เนี้ยจะให้ปรับตามราคาที่ต้นทุนที่แท้จริงแทนการอ้างอิงราคาน้ำมันจากต่างประเทศด้วยและอันเนี้ยรวมไปถึงการกำกับดูแลเรื่องการขายก๊าซหุงต้มด้วยนะคะ แล้วกฎหมายฉบับที่2เนี่ยเป็นเรื่องของร่างกฎหมายกำกับดูแลการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านหรือว่า solar rooftop นั่นเอง เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงการผลิตไฟฟ้าใช้เองได้ ค่าไฟฟ้าก็จะถูกลงส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดด้วย เดี๋ยวกฎหมายฉบับนี้จะไปปลดล็อกขั้นตอนการขออนุญาตนะ จากปัจจุบันเนี่ยการติดตั้ง solar rooftop เนี่ยต้องขอใบรง4จากกรมโรงงานอุตสาหกรรม ก็เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นแจ้งเพื่อทราบพอ <laughs> ไม่ต้องไปขออนุญาตแล้ว แจ้งเพื่อทราบว่าจะติดตั้งนะคะ ฉบับที่3เป็นร่างกฎหมายการสำรองน้ำมันทางยุทธศาสตร์เพื่อความมั่นคงของประเทศ อันนี้กำลังเตรียมร่างกฎหมายนะในปีหน้านะคะ แต่เบื้องต้นเนี่ยมองแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะต้องมีการมีคลังเนี่ยสำหรับทำการสำรองน้ำมันเนี่ยไม่ต่ำกว่า 90 วัน หรือประมาณ 9,000 ล้านลิตรนะ จากปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีการใช้น้ำมันอยู่ 100 ล้านลิตรต่อวันนะคะ แล้วไอ้ตัวคลังตัวนี้ จะมาแทนที่ กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะ มารักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันให้อยู่ในระดับที่รัฐบาลสามารถควบคุมราคาเองได้ คอนเซปต์ของมันก็คือไปซื้อน้ำมันราคาถูกมาเก็บไว้ในคลัง แล้วพอช่วงไหนที่น้ำมันมีราคาแพง ก็เอาน้ำมันราคาถูกเนี่ยออกมาใช้เพื่อเฉลี่ยราคาต้นทุนราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยจะไม่สูงจนเกินไปนักนะคะ จากปัจจุบันนี้ เราใช้ เงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วเราก็ติดหนี้เป็นแสนล้านเลย แสนล้านบาทเลย ตอนนี้ ก็ทยอยเก็บเงินคืนเข้ากองทุนน้ำมันอยู่ตอนนี้ แต่หนี้ก็ยังเป็น100,000 ล้านบาทอยู่นะคะ เพราะว่าจำนวนเงินมันมหาศาลจริงๆ จากการที่เราเอาเงินจากกองทุนน้ำมันเนี่ยไปชดเชยราคา LPG ไปชดเชยราคาน้ำมัน แล้วเราก็ติดหนี้ไป ตอนนี้ก็ต้องมานั่งใช้หนี้แล้ว <laughs> นะคะ ส่วนเรื่องของ Direct PPA เนี่ยก็ต้องพิจารณาอย่างค่อยเป็นค่อยไปเรื่องของการซื้อขายไฟฟ้าโดยตรงนะ ไม่ผ่านระบบอะไรอย่างนี้ ก็มีความคิดเห็นแยกเป็น2กลุ่มนะ คุณวีรพันธ์บอกว่ากลุ่มแรกเนี่ยต้องการให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ยเป็น ผู้ดำเนินการ ส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็บอกว่าอยากให้เอกชนเป็นผู้ลงทุนนะคะ มาต่อกันที่เรื่องของ อุทกภัยนะคะ ช่วงนี้ มีผู้ประสบกับอุทกภัยจำนวนมากเลยนะคะนั้นคนไทยเราไม่ทิ้งกันนะ เพราะว่ากระทรวงพลังงานแล้วก็กฟผ.เนี่ยเขาก็ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเชียงรายเนาะด้วยการส่งมอบถุงยังชีพกว่า 3,000 ชุดเลยนะคะ ซึ่งคุณจรัญคำเงินรองผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าของกฟผ.เนี่ยพร้อมด้วยคุณธวัชชัยสำราญวณิชรองผู้ว่าการยุทธศาสตร์กฟผ.และคณะผู้บริหารกฟผ.เนี่ยเขาได้มีการไปลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยใน พื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะโดยส่งมอบถุงยางชีพ 1,000 ชุดพร้อมน้ำดื่มน้ำใจกพ.เนี่ยจำนวน 1,000 แพ็คแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สายวัดพรหมวิหารหมู่บ้านปิยพรหมู่ 13 ชุมชนบ้านยางหมู่ 6 บ้านเหมืองแดงหมู่ 1 บ้านเวียงหอมหมู่ 4 และบ้านป่าซางนะคะ แล้ว นอกจากนี้เนี่ยจะทยอยส่งมอบถุงยังชีพแล้วก็น้ำดื่มน้ำใจกพ.อีกกว่า 2,000 ชุดนะคะโดยวันที่ 16 กันยายนเมื่อวานนี้นะคะมอบถุงยังชีพแล้วก็น้ำดื่ม 500 ชุดแก่พื้นที่อำเภอแม่จัน แล้วก็วันเดียวกันก็ได้มีการไปมอบถุงยังชีพและน้ำดื่มอีก 500 ชุดแก่พื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงแล้วก็วันนี้นะคะวันนี้ได้มีการมอบถุงยังชีพแล้วก็น้ำดื่ม 1,000 ชุดนะคะแก่พื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะยังติดตามไปในเรื่องของความช่วยเหลือต่อเนื่องต่อไปนะคะแล้วกผ.เองเนี่ยก็ติดตามและประเมินสถานการณ์น้ำเนี่ยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดด้วยเพื่อที่จะวางแผนการระบายน้ำที่เหมาะสมต่อการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยโดยสถานการณ์น้ำเขื่อนในภูมิพลจังหวัดตากณวันที่ 14 กันยายนเนี่ยก็มีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำอยู่ที่ 6,843 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 51% ของความจุของอ่างยังสามารถรับน้ำได้อีก 6,619 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งกผ.เนี่ยได้ระบายน้ำขั้นต่ำที่สุดเพื่อให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคแล้วก็รักษาระบบนิเวศท้ายเขื่อนเนี่ยก็คือวันละ 3 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยปีนี้มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเนี่ยเพิ่มขึ้นปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำอยู่ที่ 7,826 นะคะล้านลูกบาศก์เมตรนะคะคิดเป็นร้อยละ18นะคะแล้วก็มีแผนการระบายน้ำวันละ14ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ เราไปกันที่อีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันในการให้ความช่วยเหลือนะคะก็คือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR เขาได้ร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะในการบรรจุถุงยังชีพ OR นะคะจำนวน300ถุงนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของถุงยังชีพที่ OR ร่วมสนับสนุนให้แก่กองทัพไทยเนี่ยจำนวน 1,000 ถุงแล้วก็มอบให้กับผู้ประสบภัยที่ไม่สามารถกลับที่พักอาศัยได้ณศูนย์พักพิงวัดพรหมวิหารอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็ยังได้ร่วมกับกองทัพเรือและหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นะคะในการที่จะใช้รถเกาะสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยเข้าถึงพื้นที่น้ำท่วมสูงในบ้านเหมืองแดงและ5แยกต้นโพอำเภอแม่สายเพื่อเข้าไปส่งมอบถุงยางชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ซึ่งยากต่อการเข้าถึงด้วยยานพาหนะทั่วไปด้วยรวมทั้งยังสนับสนุนถุงยางชีพให้แก่ชมรม PTT Group Seal นะคะสำหรับการลงพื้นที่ช่วยเหลือประสบภัยในอำเภอแม่สายอีกด้วยนะยังไม่หมดนะคะร่วมกับห้างหุ้นส่วนจำกัดเด่น5ปิโตรเลียมผู้แทนจำหน่ายก๊าซหุงต้มปตท.ในจังหวัดเชียงรายเนี่ยมอบก๊าซหุงต้มปตท.กว่า900กิโลกรัมนะคะให้แก่โรงครัวฝูงบิน416แล้วก็โรงครัวสภากาชาดไทยวัดสิงห์เพื่อใช้ในการประกอบอาหารช่วยเหลือผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน เขาจัดทำข้าวกล่องนะคะสนับสนุนชุดปฏิบัติการทางอากาศเพื่อที่จะนำส่งความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่ยานพาหนะภาคพื้นดินเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้รวมถึงผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายด้วย แล้วก็ยังได้ร่วมกับสมาคมการค้าผู้แทนจำหน่ายสถานีบริการน้ำมันพลังไทยและผู้แทนจำหน่ายสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายด้วยก็จะมีบริษัทแม่กรปิโตรเลียมจำกัดบริษัท KU Oil แล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดปิยพรเจริญกิจรวมไปถึงผู้แทนจำหน่ายสถานีบริการในจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดราชบุรีจังหวัดนครปฐมเนี่ยร่วมสนับสนุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วก็น้ำมันเนี่ยเพื่อเติมรถกู้ภัยเจ็ตสกีนะแล้วก็รถทหารด้วยรวมมูลค่ากว่า 370,000 บาทนะคะสำหรับให้การช่วยเหลือในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ อีกหนึ่งหน่วยงานคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะก็ได้มีการระดมทีมช่างไฟฟ้าผู้ปฏิบัติงานกว่า250คนนะอุปกรณ์ยานพาหนะจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต2ภาคเหนือนะคะจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต3ภาคเหนือจังหวัดลพบุรีนะคะช่วยดำเนินการเร่ง จ่ายไฟฟ้าคืนให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะคะซึ่งปัจจุบันสถานะการจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเนี่ยมีพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่สายอำเภอแม่จันอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอเชียงแสนอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงราย ผู้ใช้ไฟที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจำนวน 35,366 รายอันนี้จ่ายไฟฟ้าคืนได้แล้วเนี่ย 18,347 รายก็เหลือผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบอีกจำนวน 17,019 รายนะคะ และอีกพื้นที่หนึ่งก็คืออำเภอแม่อายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจำนวน 4,248 รายอันนี้จ่ายไฟฟ้าคืนได้แล้วเนี่ย 3,174 รายก็เหลือจำนวนผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบอีก 1,074 รายนะคะก็พยายามที่จะเข้าไปทำการจ่ายไฟฟ้าให้เร็วที่สุดนะคะสำหรับพื้นที่ที่ยังไม่สามารถที่จ่ายไฟฟ้าได้เนี่ยก็พบปัญหาดินสไลด์ถนนขาดต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางทางเนี่ยทำให้ไม่สามารถเข้าไปดำเนินการได้ต้องได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยปรับสภาพเส้นทางให้สามารถเข้าพื้นที่เดินทางได้ก่อน แล้วก็สำหรับพื้นที่น้ำท่วมขังเนี่ยต้องให้ระดับน้ำเนี่ยลดลงในระดับที่มีความปลอดภัยก่อนจึงจะสามารถจ่ายไฟคืนให้ได้ตามปกตินะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าประชาชนที่พบปัญหาการใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถโทรไปได้เลยนะคะ1129นะ เป็น PA Contact Center นะคะตลอด24ชั่วโมงเลย แล้วก็ มาอีกเรื่องนึงนะคะ ไปเรื่องดีๆกันบ้างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนี่ยเขาจัดมอบรางวัลนะคะการประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่13และพิธีมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่22ภายใต้แนวคิดคนเล็กโลกเปลี่ยนนะคะซึ่งพิธีมอบรางวัลการประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่13เนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศและรางวัลชมเชยได้รับโล่พร้อมเกียรติบัตรจากองค์กรร่วมนะคะอันประกอบด้วยมูลนิธิชัยพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือว่าสำนักงานกปล.กรมพัฒนาที่ดินและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนโดยมีผู้ได้รับรางวัลทั้งสิ้นเนี่ย32ผลงานนะคะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือประเภทส่งเสริมการปลูกและขยายผลใน22ผลงานและประเภทส่งเสริมหัตถกรรมผลิตภัณฑ์จากใบหญ้าแฝกเนี่ย10รางวัลนะคะ ขออภัยนะคะเมื่อกี้ประเภทส่งเสริมการปลูกและขยายผลเนี่ย22รางวัลนะคะแม่ ส่วนอีก รางวัลหนึ่งก็คือรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่22นะคะโดยสถาบันลูกโลกสีเขียวมีผู้ได้รับรางวัลเนี่ย38ผลงานจาก5ประเภทผลงานก็คือประเภทชุมชนประเภทบุคคลประเภทกลุ่มเยาวชนประเภทสิปนนท์เกตทัศน์รางวัลแห่งความยั่งยืนแล้วก็ประเภทงานเขียนด้วยนะคะ แล้วเราปิดท้ายกันอีกหนึ่งเรื่องที่ดีมากๆตอนนี้โหแบบโดนข่าวเรื่องของน้ำท่วมอุทกภัยกลบไปหมดเลยแต่ว่า บริษัทไทยออยล์นะคะกลุ่มบริษัทไทยออยล์เนี่ยเขายังได้คือเมื่อเร็วๆนี้ยังได้ไปร่วมต้อนรับแล้วก็แสดงความยินดีกับทัพนักกีฬาพาราลิมปิกไทย 2024 นะคะโดยคุณธีรยุทธ์ลิมานนท์ผู้จัดการฝ่ายกิจการสัมพันธ์เนี่ยเป็นผู้แทนบริษัทไปร่วมต้อนรับคณะนักกีฬาพาราลิมปิกเกมส์นะคะ 2024 ณ ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิเพื่อที่จะแสดงความยินดีแล้วก็ให้กำลังใจทัพนักกีฬาไทยนะคะ ซึ่งกลุ่มไทยออยล์เนี่ยเขาก็มีนโยบายในการดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการดูแลสังคมแล้วก็ให้การสนับสนุนกีฬาเพื่อส่งเสริมสุขภาพของคนไทยนะคะตามวิสัยทัศน์องค์กรสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตโดยพลังงานและเคมีภัณฑ์ที่ยั่งยืนนะคะ พลังที่ขับเคลื่อนทุกความฝันนะคะ ก็ต้องแสดงความยินดีกับนักกีฬาพาราลิมปิกไทยทุกท่านเลยนะที่ได้รับเหรียญรางวัลแล้วก็ นักกีฬาพาราลิมปิกไทยนะคะที่ไปร่วมการแข่งขันแต่ว่าไม่ได้รับเหรียญรางวัลก็ขอให้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ต่อไปนะคะแล้วขอบคุณนักกีฬาพาราลิมปิกไทย ทุกๆคนนะคะที่ช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะทุกช่องทางของ Energy Time Online แล้วก็ Thai News Online นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์แฟนเพจ Instagram นะคะTikTok แล้วก็ X YouTube แล้วก็ Podcast ด้วยนะคะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า